สวัสดีญาติธรรมคณะมิตรประชา ศูนย์หนึ่ง มีนบุรีทุกท่านด้วยความเคารพและคิดถึงค่ะ รวมกันญาติมิตรคู่คิดไวยทอง รวมพี่รวมน้องท่องบุญด้วยกัน หลายร้อยชีวิตมีจิตผูกพัน มิตรประชาสังสรรค์เพื่อธรรมดำรง อาจารย์เปรียงเกตแก้ว ประพันธ์บทกลอนสาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ
จะหล่อสุดนะ เข้าไปค่ะ พี่รัฐมาพี่รัฐมาตรงนี้จะได้สะพานค่ะ มาตรงที่
พระพุทธคุณ
ได้เรือด้วยอยู่
พระธรรมเมตัง พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุ
ไปใส่บาตรค่ะ
สุรักขันตุ
อาคเนรสมิง
พระพุทธคุณัง
อาคเนรสมิง
พระธรรมเมตัง
อาคเนรสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ทักษิณรสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรสมิง
พระธรรมเมตัง
ทักษิณรสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะ ลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขัน
อันนี้เขื่อนไม่ใช่เหรอเขื่อนเจ้าพระยาใช่ไหมอันนี้ประตูเขื่อน
ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆ ใครมีลูกหญิงลูกชาย ให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย
ไม่ถ้าจะเอากันเมื่อไหร่ก็บอก
เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ
เอากันเมื่อ
ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส
นี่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 
ให้ทุกข์จงโยก
พร้อมแล้วบอกตากล้อง
โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ยังยังมีอีก
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ไม่เอาเดี๋ยว
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสา
มองหาตะวันลึก
ไม่เห็นไม่เห็นวันนะสิเราเราถ่ายได้กันได้ มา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 
หนึ่ง
รอก่อนกล้องยังทำงานอยู่
หนึ่งสองสาม เอาหนึ่ง
ขายของ แกพูดของแกภาษาอะไรวะฮะ พูดภาษาอะไร เออ
ไม่ได้คิดเลย
ภาษาอะไร
กินแล้วเนี่ย นอนอาบแดด
ไม่พร้อมไง
ตูดร้อน
เอาเอาเอาพร้อมพร้อมข้างหลังข้างหลังหันมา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 
เมื่อไหร่จะได้กิน
เอามามามาพร้อมแล้วกล้องนี้ เอาโอเคโอเคเอามันมืดด้วยสว่างด้วยนะมีดำมีมืดนะ ตามนี้มีทั้งดำมีทั้งมืด เอาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อยถ่ายแล้วหนึ่งสองสาม ถ่ายแล้วนะครับหนึ่งสองสามถ่ายแล้วนะครับ
ครับ
ครับยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
ครับรอครับ
ยังไม่เสร็จ
โอ้คุณนี่ยังใหม่เลย ไม่รู้จะคุณนี่เก่า
เปลี่ยนท่า หยอกหยอกกัน หยอกกันไม่ขำจริง หยอกหยอกกันหน่อย แลบลิ้นหลอกกันหน่อยดิ น่า คอยกันแล้ว มาตั้งตรงเนี่ยเอาเอารั้วเป็นหลักเนี่ยน้อย อยู่ในกรอบ เพราะว่าถ้า
ไม่ได้เพราะข้างหลังมันจะยืนยังไงน่ะมันก็สูงกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นอ๋อเดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้น ตากล้องจะ
เอาหันกลับหลังกลับ
กลับหลังกลับหลัง
เตรียมเตรียมหันหน้าไปทางนู้นกัน
มาคนขึ้นข้างบนมี
เราจะเอานี่เป็นประวัติศาสตร์
ต่อไปเราจะถ่ายก้น
เอาหันหน้า
อ่ะเดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้กันเด้อ
เขาจะถ่ายหมู่
โอ้ยสวยมากสวยมากเราจะเอาไอ้นู้นเป็นโลโก้ เอาหันมาทางนี้ ในระหว่างคอยเพื่อนน่ะเล่นกับกล้องไปก่อนนะ
เล่นกับกล้องเอากล้องมาติด
คุยกับกล้องกันก่อน อันนี้วิดีโอคุยกับกล้องกันก่อนเอาชวนเพื่อนๆงานหน้างานนี้ใคร
ไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเท่าไหร่หรอก
หลายขยักจังเลย คุยกับกล้องหน่อยค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
ดีจ้า
รายงานตัว
โยโย
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ถามชื่อเหรอ เอาจังหวัดไหม
เอาไม่ถ่ายรูปแล้วเข้าล่ะ เข้ามาเข้ามา ลินลินเข้ามาลิน
โค้ง มามาตีเป็นลูกโค้งนะครับ จะถ่ายอยู่ทั้งหมดสามช็อตนะครับถ่ายเป็นภาพนิ่งหนึ่งช็อตถ่ายเป็นวิดีโอหนึ่งช็อตแล้วก็ถ่ายเป็นอ่าพานานะครับพานาพาโนนะครับพาโนจะเป็นภาพกล้องหมุนนะครับเวลาผมแพนกล้องทุกคนต้องอยู่นิ่งๆนะครับถ้าอยู่ไม่นิ่งน่าจะหายไปนะครับน่าจะหายเป็นซีกเลยนะครับ ครับเอาเชิญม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 า เชิญมาภาพแรกจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับ
นิ่งก่อน
ตอนนี้เป็นภาพวิดีโอก่อนนะครับ
ภาพนิ่งก่อน
อ่าจะเป็นภาพนิ่งนะครับภาพแรกจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับ เอาเร็ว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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนดี
เอาตรงไหนก็เข้าได้เดี๋ยวจะถ่ายข้างหน้าได้ข้างหน้าได้เป็นพื้นหญ้านั่งให้สบาย เออ
หมดเปล่าเนี่ยหมด
หมายหมาย
เรามั่งเนี่ยเอามาเอ็นนี่
หมาย แฝดนะแฝดนะฝั่งนี้ไปอ่าฝั่งนี้ไป ฝั่งนี้ไปแฝดฝั่งนี้ไป
แฝดแฝด
แฝดฝั่งนี้ไปฝั่งฝั่งซ้ายไปขวาเอ้าพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเอ้าเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ายืนไม่นั่งยืนนั่งไม่ได้ก็ยืนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นพาโนให้ พาโนไม่กลัวใหญ่แค่ไหนก็ถ่ายให้หมดข้างหลังข้างหลังข้างหลังคนเตี้ยเตี้ยน่ะยืนระหว่างซอกซอกคนนะครับน่าจะได้ไม่บังหน้าตัวเองนะครับข้างหลังเนี่ยไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังเพราะว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพพาโนให้ นะครับไม่กลัวลูกกว้างไม่กลัวลูกกว้าง นะครับมาฝั่งนี้อีกมาเพิ่มฝั่งนี้เธอเธอมาเธอมาเธอสองคนมาเพิ่มฝั่งนี้เพิ่มฝั่งนี้เพิ่มน้ำหนักฝั่งนี้ให้หน่อยเพิ่มน้ำหนักฝั่งนี้ให้หน่อยมามาเพิ่มฝั่งนี้ให้หน่อย มามาเพิ่มฝั่งนี้ให้หน่อยเธอ
ไม่ไม่
สองสาม
มันจะหมด
แล้วเขาไปส่งให้ตอนไหน
ครับภาพต่อไปจะเป็นภาพเอ่อพาโนนะครับพาโนนี่ทุกคนต้องอยู่นิ่งๆนะครับห้ามขยับนะครับเวลาที่ผมแพนกล้องไปนะครับถ้าขยับใบหน้าจะแหว่งเลยนะครับ
มานะแต่ว่าไปไหนไม่รู้
เขาไม่เคยตามเขาเขาตัวใครตัวมันเขามาพร้อมกันเฉย
ไม่หรอกเพชรมันสะท้อนตา เอาจริง
เออแต่ว่าสีชุม ที่ว่าพระพูดได้
แดดส่องหน้าขาวจ้าเลย
เขาจะหลบไปไหนอะหลบยังไงเจ๊กรุงเพิ่งมายังไม่ได้รูป สามคนสามคนนะพี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กด้วย สามสี่
นะครับ
ให้ให้พระถ่ายของก่อน
ใส่บาตรเสร็จแล้วก็อยู่กับที่ก่อนนะครับอย่าไปไหนนะครับเดี๋ยวพอท่านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกเรารวมพลกันที่หน้าองค์เจดีย์นะครับ จะถ่ายรูปหมู่รวมกันเป็นที่ระลึกนะครับ ครับสวยงามครับพระมาเป็นทิวแถวสวยงามครับ
ระวังรองเท้าลอยน้ำนะครับ
ไม่ใช่บอกนู่นไปหาป้าแจ้วนู่นป้าแจ้วรอ นี่เอาเท้าไว้หลังนี่ตรงนี้เดี๋ยวป้าเดิน
มันลงไปนี่ปลากินหมดเลยนะรองเท้าอ่ะ เรารวมๆกันไว้ ไม่เป็นไรนี่ของไงของใส่บาตร เอาวางกับพื้นก็ได้วางนั่นก็ได้
มามาเหยียบมา นี่มาอีกแล้ว
เอาให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตกตก แหมต้องได้อยู่แล้วเนี่ย
ไทยรัฐเช้าเนี้ย
เอาหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมยังพระจะออกแล้วนะ เอานี่เธอสามคนเนี่ยเลิกถ่ายได้แล้วมานั่งที่ได้แล้วพอแล้ว มาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วพระจะออกแล้วนะครับพระจะกินแล้วนะครับ เข้ามานั่งให้เป็นทีแถวเร็ว อ้วนมาอ้วนมาเข้ามาอย่างมัวแต่ถ่ายรูปอยู่
เอาบักสีดาไม่มีที่นั่งแล้วบักสีดา
ไอ้ฝรั่งนั่งหน่อยดิ
คิดว่าละมุด
เอา ที่ไหนได้บักสีดา
เออคิดว่าละมุดสีดา
แต่ดีดีขาไม่ดี
ไม่ไม่เกี่ยวเนาะ มันไม่ใช่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด มันเป็นมาตั้งแต่
มองมองโน่นมองโน่น ถ้าตะกล้องนี่ก็เหลือกินนะ ฝีมือ ฝรั่งมา ใส่บาตรกันค่ะ มาแล้วมาแล้วแป้งมาแล้ว เริ่มวางม่านแล้ว
อันนี้พี่ มาอันนี้มาจากกรุงเทพคณะศูนย์หนึ่งทั้งนั้นเลยอะค่ะ
น้องใครก็ไม่รู้
ตะวัน
อันนี้คณะศูนย์หนึ่งประชาก็รวม
ก็บอกเลยค่ะแสง
หลัง
กำลังนั่งคิดอยู่ไม่มีแรงติดจะทำ
แปดร้อยไม่ไม่นะคนแก่ยังเดินไม่ไหวเลยนะ
อนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะ อ้วน อ้วนเหมือนพัดกิ่งนะ ของเราอยู่โน่นกันเนี่ย
มันเต็ม
เหรอยังอยู่นะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ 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 ขออนุญาตรูปลงเฟซลงไลน์ได้นะคะ เพราะว่าเรามากันเยอะเลย จะไปลงหมู่คณะของศูนย์หนึ่งมิตรประชาติดตามได้นะคะ เราเดินทางทุกเดือนค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาพาไปตามตามรายการเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ผู้ชายหรอก
เอามีเลยมีเลย
ได้เลย
เราประกอบเฉย
ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอากันใช่ไหม
ๆมาเสริมให้ภาพมันตัวเล็กมาหน้า เออตัวเล็กไปหน้า
มีดจะได้ตัวไม่ใหญ่เอาเราอยาก
ยืนให้เต็มสะพานเลยอ่ะ
ตรงกลางกลางสองคนเออ
อ่ะ
เอาลิปสีเดียวกันหมดเลยวันนี้สีม่วงลิปสีเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เออ คนเดียวกันเลย
โอ๊ยโทษโทษโทษ
ถ้าพร้อมแล้วบอกกันเด้อ
พร้อมพร้อม
เดี๋ยวนะ
เดินเดินย่ำเดินย่ำเดินย่ำเออแล้วเดินว่าที่เวลาถ่ายรูปแล้วเปิด ขณะที่เราเดิน
เอายังไงก็ดี ไม่คือคนทำ กันนั้นแรกเลย
จับมืออย่างนี้เหรอนู่นไงทางไหนวะ
พี่เข้ามาข้างหน้า
แบบนี้เหรออ่า
เอายังเอายังเอาโบดด้วยป่ะ
เอาบอด
ไม่พอต้องนอน
จับมือไม่จับมือจับเลยจับไม่ได้แล้ว
ไหนดู เราแค่นั้นแหละ
เออเราประจำเลยเราประจำเลย
ยังยังมีอีก วีโอ
วิดีโอ
ถ่ายเสร็จแล้วก็ถอดผ้าถุงเปลี่ยนกางเกงโอ้สวยทุกคนเลยค่ะ
เข้ากันไหมเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
พร้อมแล้วจ้ะพร้อมแล้วจ้ะ พร้อมแล้วจ้ะ
ผมอ้วนอ่ะเหน็บหูหน่อย
ถ้ายังไม่ใส่เครื่องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเท้าไปเก็บลูกเขา
ขอบคุณค่ะคุณไหม
แล้วนางเอกไปไหนนางเอก
นางเอกถ่ายรูป
จะเห็นไหม ร่วมขบวนด้วย
ฮะ ไหนรูปขบวน
ไปทางนู้นดิจะได้เห็นเราด้วย มาเจ๊เจ๊ฮะเจ๊รัตอ้าวมาเร็ว ใส่ ไม่อยากเคลียร์รองเท้า
ไปไปถ่ายรูปกันใช่ไหม
ให้กินข้าวให้แกกิน
เดี๋ยวกินข้าวกินข้าวก็มีตลาดนี่ก็มีร้านนี่ก็มีเรื่องอ่ะเลือกให้เวลา ใครจะซื้อกินตรงนี้ก็ได้ไปกินที่ร้านค้านี่ก็ได้
เป็นวีโอ
ตลาดก็ได้
วีโอนะคะวีโอนะคะ อันนี้
นางงอมนางงอม
อันนี้เราใส่บาตรกันเสร็จแล้ว
ยี่สิบสี่สามสิบสี่แปดโมงนะ แปดโมงแปดโมง
จ้ามาก รับแสงเต็มเต็ม
รับแสง ต้องกลัวหน้ามืดเลย อยากได้แสงไม่ใช่เหรอ
อยากได้แสงตรงเลย รับแสงรับแสง
แม่มาเป็นวิดีโอ แม่เป็นวิดีโอ
กลับมานะก็ผมจะวนไปตลอดรอบต้นไม้มาเลย นะครับเอานับหนึ่ง นับสองเตรียมตัววิดีโอทำงานมองมาทางกล้องนี่ วิดีโอทำงานแล้วนะครับ วิดีโอทำงานแล้ว
พวกเราเยอะไม่ต้องดึงไกลหรอกดึงติดติดกันก็ได้ อันนี้วีโอนะ
กำลังกำลังจับมือรอบต้นไม้ยักษ์นะคะ
อันนี้วีโอนะ
จะได้นับดูกี่คนว่าจะโอบได้กี่คน
เดือนวีโอนะ
ต้นไม้ยักษ์ค่ะอุทัยธานี
ยังไม่จบเลยว่ายังไม่จบ
วีโอค่ะ
วิดีโอค่ะ ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
อันนี้เรากำลังอ้อมต้นไม้ยักษ์อยู่นะคะ กล้องจะไม่ผ่านถ้าไม่งั้นเดี๋ยวต้นไม้บังกล้อง
จะเกิดชาติไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดกัน เกิดใต้ลมไทยดวงนั้น ทุกคนคือไทย
สองกล้องสองกล้องช่วยกันจับเดี๋ยวกล้องนี้ไม่ดีก็เอากล้องนู้น โอ้โหเดินเมื่อยเว้ย
ดีเลย
รอบมันใหญ่มากกล้องไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยรอบมันใหญ่จริง
ๆอันนี้นี่ขอขอผ่านเลยนะคะถ้าเอาต้นไม้ไว้นั่นมันจะบังกล้อง
ปล่อยมืออย่าเพิ่งปล่อยมืออย่าเพิ่งปล่อยมือ
น้องน้อยมากับเรา
ให้กล้องผ่านไปก่อนค่อยปล่อยมือต้องให้กล้องผ่านไปก่อนเด้อให้กล้องผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อยมือให้กล้องผ่านไปก่อน ให้กล้องผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อยมือเออสวยงามสวยงามทุกคนเลยว่ะ อ่าต้นต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก เป็นประวัติศาสตร์ที่ได้มาถ่ายรูป
เฮ้ยพวกเรามันมีสองรูปนี่หว่า
ต้นไม้
ฉลาดฉลาด
ครับอย่าเพิ่งปล่อยมือกันนะ อย่าเพิ่งปล่อยมือกันนะ มันยังถ่ายไม่หมดนะ ยังถ่ายไม่หมดนะยังไม่ ได้เฮได้เฮได้ไม่มีปัญหา ได้เฮได้ไม่มีปัญหาเป็นวิดีโอเฮกันได้
เต้นเต้นไปด้วย เต้นไปด้วย เต้น
โอเคได้โอเคได้ทำไม้ทำมือได้ อ่า
ครบรอบไปยังอ่ะ
ทำไม้ทำมือได้ทำไม้ทำมือได้ โอเคมาสุดรอบที่คุณสุดรอบที่คุณแมวนะครับ รอบที่คุณแมวสุดแล้วนะครับ
ไอพี่มันทำได้หลายรูปเว้ย
อ่า
แทรกไปเรื่อยใช่ไหม
โยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง
สาธุสาธุ